ใฝ่ในศีลในธรรมทั้งหลาย โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนโอกาสนี้ เชิญท่านทั้งหลายวางมือลงนะนั่งนั่งอยู่ในอิริยาบถที่ถนัด ไม่ต้องพนมมือก็ได้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายเสียงช่วย อย่าให้มีเบรกมากนัก จะฟังกันไม่ค่อยรู้เรื่อง วันนี้ได้เวลา แดดร่มลมตกแล้วพระอาทิตย์ก็จะสนธยาสายัน ลดวอนลุ่มลงช่วยปรับเสียงให้ดีๆจะได้ช่วยให้สบายคอหน่อย วันนี้เราจะได้ มีเวลาที่จะได้พูดกันเกี่ยวกับการประพฤติการปฏิบัติของพวกเรา เราทั้งหลายได้เสียเวลากันมานะ เวลาเราก็น้อย อายุเราก็น้อย ดังที่เราได้พูดกันมาแล้วตั้งแต่ เมื่อวานก็ดีเมื่อเช้าก็ดี ปรารภถึงเรื่องอายุก็น้อย ไม่ถึงร้อยปีนับวันจะน้อยลงน้อยลงไม่เหมือนสมัยพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆพุทธันดรอื่นๆนอกจากอายุน้อยแล้วก็มีเวลาน้อย หาเวลาที่เราจะได้มาคบเสพ เสนาสนะอันสงัดในป่าดงพงไพร พร้อมด้วยหมู่ด้วยคณะอันเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม เป็นสหายที่เกื้อกูลแก่การประพฤติปฏิบัติแก่กันและกัน หายาก อายุก็มีน้อยเวลาก็มีน้อย ส่วนมากเราจะเสียเวลาสิ้นเปลือง ไปกับการวิ่งว่อนไปตามอำนาจแห่งกิเลสแห่งตัณหา ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน จะหาเวลาให้แก่ตนเองเพื่อกิจกรรมอันนี้เพื่อการประพฤติปฏิบัตินี้เจ็ดวันนี้เราหายาก เมื่อเรามีเวลาแล้วเราก็มาตั้งอกตั้งใจ ที่น่าเป็นห่วงที่สุด คือพวกโยมผู้หญิงทั้งหลาย เห็นผู้เฒ่าผู้แก่เดินงกงกเงินเงินแก่แก่เฒ่าเฒ่า เห็นแล้วก็คิดถึงแม่คิดถึงแม่ของอาตมา ถ้าแม่อาตมายังไม่ตายท่านก็คงจะมานั่งปนอยู่กับเพื่อนเนี่ย สงสารพวกเพศแม่ทั้งหลาย มาประพฤติปฏิบัติธรรมกัน ในครั้งนี้ก็มากมาย มีทุกระดับ บางท่านก็ยังหนุ่ม เป็นข้าราชการเป็นเจ้าเป็นนายเป็นพยาบาลเป็นครูบาเป็นอาจารย์ ลางานมา บางท่านก็แก่เฒ่า เสียงมันกังวานขึ้นมากหมดหรือยังเบส ไม่ต้องเปิดทางโน้นไปบอกเขาไป มันฟังไม่รู้เรื่องผู้พูดไม่รู้เรื่องมันกังวานเกิน ให้เณรไปบอกก็ได้ มันกลางวานแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่อง โยมผู้หญิงแก่ๆเฒ่าๆไม่รู้เมื่อไหร่จะหมดลมหายใจ มีความสงสารโยมผู้หญิงด้วยโยมผู้ชายด้วยแต่ที่แน่ๆก็คือโยมผู้หญิงนั้นเยอะ ทำไมผู้หญิงจึงมาก เวลามาประพฤติปฏิบัติธรรม เวลามาทำบุญทำทาน ไม่ใช่แต่เพียงเวลามาปฏิบัติธรรมมาทำบุญทำทานนะ เกิดมาก็มาก ผู้ที่เป็นแพทย์เป็นหมออาจจะพอรู้สถิติ ผู้หญิงเกิดมากกว่าผู้ชาย ผู้ชายนั้น จะเกิดมากกันอยู่ใน ในหมู่สัตว์ นกยูงที่เป็นฝูงๆดูดีๆมีแต่ตัวผู้ บางตัวออกลูกมา สามสี่ตัวสามสี่ฟองฟักออกมาตัวผู้หมด แต่ในหมู่มนุษย์นี้มีแต่ผู้หญิงเป็นส่วนมาก พระพุทธเจ้าของเราท่าน พูดถึงเรื่องราวแห่งวัฏสงสาร ชีวิตที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ ท่านได้ปรารภว่า ผู้หญิงนี่ มีความทุกข์มาก แล้วก็เกิดมามากกว่าผู้ชายเพราะว่าการเกิดเป็นผู้หญิงนั้นมันก็เกิดมาเพราะกรรม บางอย่าง ที่แท้ก็คือผู้ชายนี้เองไปเกิดเป็นผู้หญิง ท่านไม่ต้องเชื่ออาตมาก็ได้ฟังไปคิดไป โสตาวทานาธรรมสวนาธรรมธารณา เงียงหูลงฟังตั้งใจสดับ หลังจากนั้นก็ทรงธรรม จำคำเหล่านี้ไว้ อัตถุปริขานำไปคิดพินิจพิจารณาเข้าไปไตร่ตรองเนื้อความมัน ว่ามันจะเป็นไปได้หรือ โดยยังไม่ต้องเชื่อเลยก็ได้ พระพุทธเจ้าของเราท่านกล่าวว่า เมื่อผู้ชายทั้งหลายนี้กระทำบาปกรรม นอกอกนอกใจภรรยา หลังจากนั้นก็ล่วงเกิน มิจฉา ทารกกรรม การกระทำผิดต่อภรรยาของผู้อื่น เป็นเหตุให้ผู้ชายทั้งหลายเนี่ยเป็นบาปอันหนึ่ง ตายไปแล้วถ้ากรรมนั้นหนักมากไม่มีกรรมดีอื่นช่วยก็จะตกนรก พ้นจากนรก ก็ยังไม่หมดสิ้นกรรมนั้นผู้ชายเหล่านั้นจะเกิดเป็นสัตว์ จะเป็นตัวผู้ มาก ถ้าอยู่ในป่าก็จะถูกหัวหน้าฝูงจ่าฝูงเบียดเบียน ท่านอาจจะเห็นนกยูงมันไล่ตีกันเป็นฝูงๆเนี่ยตัวผู้หัวหน้าไล่เบียดเบียนกัน งูควายสัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกัน มันมีบาปมีกรรมแต่ถ้ามันเป็นตัวเมียไม่ไล่ตัวผู้ไม่ไล่ไม่ตีมันหรอก ไม่ว่าสัตว์อะไร ถ้าไปเกิดเป็นสัตว์บ้าน เป็นปศุสัตว์สัตว์เลี้ยง ก็จะถูกคนตอน ตอนซะก่อนเพื่อจะใช้งานมิฉะนั้นมันดื้อ เพราะบาปกรรมที่นอกอกนอกใจภรรยา ใครเจ้าชู้นักก็ฟังให้ดีๆหน่อย ปฏิบัติธรรมให้เก่งๆถ้าไม่อยากไปนั่น อย่าเพิ่งรีบอยากจะกลับเสียละ <laughs> หลังจากพ้นจาก ความเป็นสัตว์ที่ถูกตอนที่ถูก หัวหน้าจ่าฝูงเบียดเบียน กรรมนั้นเบาบางลง เขาได้ถือกำเนิดเป็นมนุษย์ เพราะกรรมนั้นยังอยู่ก็จะเกิดเป็นกระเทย กระเทยนี่ยิ่งอาภัพนะ ในพุทธศาสนาไม่ให้บวช แต่เดี๋ยวนี้กระเทยบวชเยอะ <laughs> จังหวัดสกลนครที่หนึ่งประเทศไทย ว่าไปแล้วเขาก็ด่าหัว ว่ากระเทยกระเทยเป็นวัด <laughs> อย่างไรก็ตาม ในทางพุทธศาสนาไม่ยอมรับภาวะความเป็นภิกษุ ของกระเทย อุปัชฌาย์ก็จะถามกันดูสิท่านเถท่านเป็นกระเทยไหม เราก็จะโกหกต่อไป ถ้าไม่รู้อุปัชฌาย์ก็ช่วยบอกว่าไม่มีไม่ได้เป็นนัตถิพันเตแล้วก็บวช พ้นจากกระเทยกรรมนั้นเบาบางลงหน่อย ก็จะเกิดเป็นผู้หญิง เพื่อจะมาประสบทุกข์ ห้าประการ ช่วยฟังให้ดีหน่อย เพราะฉะนั้นผู้หญิงทั้งหลายนี่มาจากผู้ชายทั้งนั้น ที่มานั่งสปงกสปงากนั่งสมาธิเก่งๆกว่าผู้ชายกว่าเยอะ เพราะ นิสัยผู้ชายมีมาอยู่จึงเข้มแข็ง สังเกตดูสิ เก่งกว่าผู้ชายจริงๆด้วย พอตีระฆังเม่งตีสอง โยม เนคขมะจารินีก็มานั่งก่อนแล้ว ผู้ชายจริงๆมาตามหลังซะส่วนมาก พอถึงตอนบ่ายก็เหมือนกันผู้หญิงเก่งกว่า น่าจะอ่อนแอกว่าเพราะว่าร่างกายนี้บอบช้ำ ออกลูกทีหนึ่ง เลือดออก หลายร้อยซีซี ถ้าว่าภาษาภาคอีสานเลือดออกบะเครื่องคุ เบ่งตาสวดตาดูนพูดลูกพูดนัง อาตมาเคยเห็นด่าผัวไปด้วยเจ็บปวดเป็นตลาบตะจือ คำนึงคอยในหลาบตาย พระพุทธเจ้าว่าเมื่อกรรมเขาเบาบางแล้วจากกระเทยเขาก็จะมาเกิดเป็นผู้หญิง เพื่อจะรับโทษทุกข์อีกห้าประการ หนึ่งจะต้องพบกับความทุกข์พัดพราก จากครอบครัวจากตระกูลจากบิดามารดา ไปอยู่บ้านผัวไปเป็นลูกสะใภ้ของพ่อผัวแม่ผัว ชีวิตของเธอจะต้องเอาใจคนอื่นเริ่มตั้งแต่วันที่ออกจากบ้าน จากตระกูลของพ่อของแม่ ไปเป็นลูกสะใภ้เขาแล้วนอนตื่นขึ้นมาเวลาใดก็จะลุกหลักอยู่บ้านตื่นสายๆขี้เกียจ พอมาเป็นลูกไผ่เพิ่นขยันปานยัง เจียมโตไว้แนวโตเป็นไผ่เพิ่น กลัวปู่จะว่า กลัวย่าจะบ่น กลัวผัวจะน้อยอกน้อยใจจะขัดเคืองจิตใจชีวิตช่วงนี้เอาใจผัวเอาใจปู่เอาใจย่าเอาใจคนข้างเคียง จิตใจของตนเองต้องฝืน อยากจะนั่งอยากจะอยู่ตามสบายๆก็ต้องข่มใจฝืนนี่เป็นความทุกข์ของเธอแล้ว ต่อมาเมื่อเธอคลอดลูก เธอจะต้องมีชีวิตจิตใจอยู่กับลูกอีก เอาใจลูกอีก ผู้หญิงจะพบความทุกข์ เมื่อเป็นประจำเดือน บุรุษเพศจะไม่รู้จักความทุกข์เหล่านี้ มีอยู่บ่ นางสำลาบเนี่ยเป็นประจำเดือนจะคนอยู่พอสมเนี่ย อายุห้าสิบปีแล้วยังไม่เป็นประจำเดือนเนี่ยนางเนี่ยนะ ทำไม ผู้หญิงเป็นประจำเดือนนั้นไข้แล้วนะ ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปจิตใจก็ไม่ปกติ ยิ่งไปอยู่บ้านผัวตอนนี้จิตใจก็ไม่แจ่มใส บางทีถูกปู่ย่า ด่าว่าให้ผัวเองก็ อารมณ์ค้างมาจากที่อื่นก็ว่าให้ ความทุกข์ตอนนี้เพิ่มขึ้นอีก หลังจากนั้นเธอต้องพบกับความทุกข์ในการตั้งท้องตั้งครรภ์ จะไปจะมาจะเดินจะเหินจะลุกจะนั่งนอนคว่ำนอนหงายลำบากทั้งนั้น ลมฟาดลงเมื่อไหร่ก็มีสิทธิ์ตายเหมือนทหารอยู่ในแนวรบเมื่อท้องแก่ๆหลังจากนั้นเธอก็จะพบกับความทุกข์เมื่อคลอดลูก เธอต้องเสี่ยงต่อชีวิตที่จะต้องล้มต้องตาย บุรุษทั้งหลายจะไม่รู้จักความทุกข์ประเภทนี้ หลังจากนั้นเธอจะพบกับความทุกข์เลี้ยงลูกด้วยนม จะกินแต่ละครั้งแต่ละคำต้องคำนึงถึงลูกน้อยๆเพราะนั้นความทุกข์เหล่านี้ผู้หญิงจะได้พบความทุกข์ห้าประการแห่งมาตุคาม ส่วนบุรุษเพศจะไม่รู้จักเลย ผู้ชายทั้งหลายควรเห็นใจนะ ถ้าใครมีเมีย มีลูกสะใภ้มีอะไรก็ตามให้ระลึกถึงความทุกข์เหล่านี้บ้างก็จะเป็นการดี เพราะเหตุนั้น โยมผู้หญิง จึงพากันเก็บเล็กผสมน้อยซึ่งพรหมจรรย์การประพฤติอันดีงาม เท่าที่จะทำได้ พอบอกว่ามาปฏิบัติธรรม ไกล ไกลก็มา ปีนี้เห็นหน้าโยมปราณีจากนครสวรรค์ชุมแสง ปีก่อนก็มาคนเดียว ปีที่แล้วบอกว่าเก็บของใส่กระเป๋าจะมา ไม่ได้มายากมีความยุ่งยากลำบาก บางคนมาคนเดียวไกลๆอุตส่าห์พยายามเก็บเล็กผสมน้อย ร้อยรัดเป็นพุ่มพวงแห่งคุณงามความดีเพื่อจะหล่อหลอมเป็นสัมภารธรรม ปรุงแต่งวิโมกข์สู่อริยยธรรม จึงเป็นสิ่งที่น่าเห็นใจ อาตมาจึงไม่อยากจะเสียเวลา อย่างอื่นที่จะพาท่านทั้งหลายกระทำอยากจะเน้นมาที่การปฏิบัติธรรม อบรมจิตใจให้มันสะอาด ให้มันบริสุทธิ์สูงส่งเพราะว่า มันไม่จบ ถ้าชีวิตนี้มันตายแล้วแล้วไป เราก็คงไม่ต้องมายุ่งยากลำบาก สร้างคุณงามความดีอะไรแต่ตายแล้วมันไม่แล้วตายแล้วมันไม่จบ มันยังจะต้องไปเกิด ตายแต่ร่างกายเท่านั้น แต่ส่วนที่จะไปเกิดนั้นคืออะไรจิตดวงเดียวนี่ เป็นตัวก่อภพก่อชาติ ชีวิตังอัตภาโวจะสุขะทุกขาจะเกวลา เอกจิตตสมายุตตาละหุโสวัตติคโน ชีวิตที่เป็นอยู่อัตภาพที่เป็นไปความสุขความทุกข์ทั้งมวล ล้วนอยู่ในจิตดวงเดียว เราจะสุขจะทุกข์มันอยู่ที่จิตนี้ เมื่อตายไป ก็จิตดวงนี้เนี่ยมันจะไปอีก ไปก่อภพก่อชาติ จุราสีติสสหัสสานิกัปปังติฏฐันติเยมรู นะเตวะเตปิชีวันติ นะทวีหิจิตเตหิสมาหิตา เทวดาเหล่าใดใครก็ตาม จะมีชีวิตจะตั้งดำรงอยู่ได้ เป็นพันๆกับ เป็นหมื่นๆกับก็ตามเป็นแปดหมื่นสี่พันกับก็ตามเขาจะอยู่ได้ด้วยจิตอันเดียวดวงนี้แหละที่จะพาเกิดพาตายไป ไม่ได้มีหลายดวง เพราะเหตุนั้น การที่เราได้เกิดมาแล้ว เป็นหญิงก็ได้เป็นชายก็ตาม ได้พบ พระพุทธศาสนาได้พบแผ่นดินอันประเสริฐ อริยายตเนป